ทีมแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประสบความสำเร็จในการผ่าตัดปลูกถ่ายตับในฝาแฝดเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับ นับเป็นความสำเร็จของวงการแพทย์ไทยครับที่สามารถผ่าตัดปลูกถ่ายตับระหว่างฝาแฝดชายอายุ ยี่สิบ ปี เนื่องจากแฝดผู้พี่ป่วยด้วยโรคท่อน้ำดีตีบตันตั้งแต่กำเนิดเคยเข้ารับการผ่าตัดเปิดทางระบายน้ำของน้ำดีเข้าสู่ลำไส้เล็กส่วนต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่มีอาการแทรกซ้อนต่อเนื่องจนเสี่ยงภาวะตับวายแฝดผู้น้องจึงอุทิศตนบริจาคตับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับแฝดพี่การผ่าตัดครั้งนี้มีความพิเศษครับเพราะนอกจากจะเป็นการผ่าตัดปลูกถ่ายตับในผู้บริจาคมีชีวิตแล้วทั้งคู่ยังเป็นแฝดเหมือนมีพันธุกรรมเหมือนกันทุกประการทำให้โอกาสในการผ่าตัดมีความสำเร็จสูงและไม่จำเป็นต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิตซึ่งแตกต่างจากการปลูกถ่ายตับทั่วไปที่ผู้ป่วยต้องใช้ยาตลอดชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้การผ่าตัดครั้งนี้ประสบความสำเร็จครับคือแฝดผู้น้องเตรียมตัวมาตั้งแต่เด็กไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่และออกกำลังกายสม่ำเสมอจึงทำให้ร่างกายแข็งแรงพร้อมผ่าตัดความสำเร็จของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในครั้งนี้ถือเป็นการพัฒนาก้าวสำคัญของวงการแพทย์ของไทยที่จะพัฒนาต่อยอดรักษาผู้ป่วยในเคสอื่นๆต่อไปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ